ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
2
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเกาลัดอยู่ที่ร้านอาหารร่มพร้าวเงาตาลนะคะ คือที่นี่เนี่ยเขาอยู่ตรง แถววัดประดู่นะคะ แถวอัมพวานะคะ คือร้านอาหารตรงนี้เนี่ยข้อดีเลยนะ ดีสุดๆเลยนะที่เกาลัดเข้ามาแล้วเนี่ยคือที่นี่เนี่ยเขาร่มรื่นมากๆค่ะ คือเขาเน้นเป็นการเอาสวนเนี่ยมาผสมผสานให้เป็นร้านอาหารนะคะ คือเขามีสวนอยู่แล้ว แล้วก็ทำมาเป็นแบบให้คนเนี่ยเข้าไปนั่งนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศของสวน ได้บรรยากาศของแบบไร่สวนธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็จะได้นั่งกินกับแบบตรงสวน แล้วเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมกันค่ะว่าเป็นยังไงจัดไปค่ะ สำหรับส่วนแรกนะพอเราเดินเข้ามาเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีชื่อร้านตรงนี้นะคะเป็นสะพานใหญ่ๆนะแล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้เนี่ยเขาจะมีจุดถ่ายรูปเล่นด้วยค่ะ ไป นะแล้วก็จะมีแบบว่าบรรยากาศแบบสวนเหมือนเรานั่งอยู่ในสวนมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีที่ให้เรานั่งถ่ายรูปเล่นได้ นี่ นั่งถ่ายรูปเล่น สวยงามนะคะ น่ารักมากๆแล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับแบบ เขาเรียกอะไรแบบว่า ร้านอาหารเขาก็จะทำเป็น ซุ้มๆๆๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งอีก จุดหนึ่งนะเอาไว้ถ่ายรูปเล่นนะ เป็นสไตล์แบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย ทีนี้พอเราเดินมา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารโซนที่นั่งทานอาหารนะคะเขาก็จะมีแบบว่า อาจจะเป็นการนั่งพื้นหรือมีแบบในห้องแอร์ก็มีนะคะ ส่วนอาหารเนี่ยก็มีหลากหลายอย่างมากๆมีทั้งขนมหวานแล้วก็มีทั้งอาหารไทยทั่วไปนะคะ โอเค ก็เขามีกิจกรรมสอยมะพร้าว นี่นะคะ ก็วิธีการสอยอันนี้เขาจะทำเป็นด้ามให้ยาวๆต่อไว้ให้นะ แล้วก็จะมี เคียว แบบนี้ นี่เกาลัดชาวสวนมาก นะมันจะเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้ขึ้นไปแล้วก็ตัดนะ เดี๋ยวเราจะลองเทสดู ฉันจะทำได้ไหมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าลูกไหนสุกไม่สุก คือมันแบบ พระเจ้า แรงไม่มีขึ้น เอาต้นที่มันต่ำๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย หลังจากที่ใช้เวลาเนิ่นนานมาก มันจะโดนหัววะเนี่ย เกี่ยว เฮ้ย เฮ้ย มันไม่โดนอ่ะมันล็อก มันแน่นเกิน มึงเข้าไม่ตรงหรอก
ขอแล้วกัน
โอเคเขาจะให้เรา กระทำการ โอ้โห มันไม่เห็นจ้ะ <laughs> มันไม่เห็นลง อะไร นะ เฮ้ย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  ว้า ดูกัน นี่ กว่าจะได้ น้ำก็เด่นออกมาเลยอ่ะ น่า ไปดูกิจกรรมอื่นต่อแล้วกัน ค่ะจากตรงบริเวณที่เรานั่งกินอาหารนะคะในระหว่างที่เราแบบนั่งกินอาหารหรือว่าแบบรออาหารนะที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างๆสวนนะสวนมะพร้าวนะคะเขาก็จะมีสถานที่ให้เราเดินเล่นให้เราพายเรือเล่นด้วยนี่เขาก็จะมีเรือ นะ ให้เราพายเล่นได้ก็ลงไปแล้วก็ พายไปรอบๆได้นะคะแล้ว ระดับเทพ ไม่นี่มันอยู่ใกล้โคลนก็ นี่ระดับเทพ อ้าวพี่ลอยออกแล้ว โอเค เราจะนั่งเฉยๆแล้วกัน <laughs> มันพายไม่ไปนะเลยแต่เขานี่ไงเขาล็อกไว้ แล้วทำไง พายอยู่กับที่แล้วกันนะ พายอยู่กับที่ ซ้อมซ้อมซ้อมพายอยู่กับที่ <laughs> บันเทิงมากเลยอ่ะที่เนี้ยร่มรื่นแล้วก็มีอะไรให้เล่นสนุกสนุกเยอะเลย มันลึกไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะลงไปก็น่าจะประมาณเนี้ย ก็ยังมีจักรยานเขาจอดจักรยานไว้ให้นะก็สามารถขี่เล่นรอบๆได้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆ ไปลองกันจัดไป <laughs> สอยมะพร้าวก่อน เนี่ยเอาจักรยานสีชมพูนี่แหละ โอ้โหไม่ได้ใช้นานแล้ว ไม่ได้ขี่จักรยานมากี่ปีแล้วเนี่ย เพิ่งจะได้ comeback นี่แหละ ตกท้องร่องทำไงเนี่ย
แต่ว่าขี่ไปตรงครึ่งทางแล้วก็ขี่วนกลับมาแล้วก็พูดด้วย กล้อง เออแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องตามเลย
สุดยอดนะบรรยากาศร่มเย็นแล้วก็ มีกิจกรรม ให้เราทำก่อนกินข้าวด้วย กินข้าวเสร็จก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายได้ <laughs> เฮ้ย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  เหมือนย้อนกลับไปในวัยเด็ก ปั่นจักรยานแล้วก็ลงคลอง แล้วอาหารก็มา
แป๊บนึงน้องหนึ่งสองโอเค
เห็นป่ะ
แล้วตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะ
เนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปูหล่นปูหล่น
ปูหลน
ปูหล่นที่เรากำลัง
เขากำลังฮอตฮิตกันปูหลนนะ อันนี้อ่ะ
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาโอ้โห
น้องฮะ
น่ากิน
เมื่อกี้มันมีมะพร้าวที่ผมสอยเล่นไว้3-4 ลูกมันกินได้ปะ
อันนี้คือ
ยอดมะพร้าวผัดน้ำมันหอยค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมสอยมะพร้าวทิ้งไว้3-4 ลูกมันกินได้ปะ
อันนี้ยอดมะพร้าวผัดน้ำมันหอยค่ะ
ผมซื้อมา
อันแรกเอาอะไรดีปูหลนก่อน
กินแล้วแข็งกินแล้วกลวยแข็งบอก
กินแล้วเป็นไงเป็นไงบอกเลย
รสชาติเป็นอย่างไร
หรือเมื่อมานั่งนี่ใกล้
โอ้โหน่ากินมาก
เนี่ยมานั่งเนี่ยนั่งตรงนี้พอดี ตรงนี้ใกล้กว่า
เดี๋ยวมันก็มาอีกตั้ง3-4
หอม
อย่าง
มันแค่ห้าอย่างเอง
ได้ยาว
อร่อยนะ รสชาติมันเหมือนแบบ อร่อยอร่อยอร่อย
ต้องให้วิธี
มันเข้มข้นรสชาติมันเข้มข้นอ่ะ อร่อยดีปกติไม่เคยกินปูหลนเลยเนี่ยอันนี้อร่อยนะ ต่อไปอันนี้คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
เสียไหมอ่ะ
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ ผมมาเป็นแบบอย่างนี้อ่ะ ใส่ น้ำจิ้มลงไปแล้วกันตักให้ดูเลยอ่ะ จิ้มลงไปเลย อือหือต่อไป
อะไร
แก้วนี้เป็นไหนเนี่ย
อร่อยเลย
ล็อกกับข้าว
มันเคี้ยวง่ายอ่ะ กรอบๆนิดๆแล้วก็แบบ ตัวน้ำจิ้มมันเข้มข้นดีอ่ะ อร่อยค่ะอร่อย เมนูต่อไปอันนี้คืออะไรนะผัดมะพร้าวอ่อนเหรอ
ยอดมะพร้าว
ยอดผัด
ยอดมะพร้าวผัดกุ้ง
ยอดมะพร้าวผัดกุ้ง โอ้โหเวอร์วังมาก
ว่าไง
เอานี้ก่อน ยอดมะพร้าวเยอะมากแล้วดูกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เราขอกินยอดมะพร้าวก่อนนะคะ อร่อย มันนิ่มอ่ะแบบยอดมะพร้าวของเขามันนิ่มแล้วมันเคี้ยวง่ายอะค่ะ นิ่มกว่าผักอีกอะ ที่บอกว่าเรากินเพราะผักราดหน้าผัดอะไรเงี้ยอันนี้ยอดมะพร้าวมันกินแล้วมันนิ่มดิ ลองเทสกุ้งอะ ดูกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอะ เนื้อเน้นๆเต็มคำ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่กุ้งกระจกอ่ะมันคือกุ้งแบบ กุ้งแม่น้ำจริงๆอ่ะ กุ้งเนื้อจริงอร่อยค่ะอร่อยมาก
โอเคกินข้าว อ๋อโอเค
ค่ะก็อันนี้เนี่ยจะเป็นห่อหมกนะคะใส่มะพร้าวมาอลังการงานสร้างมาก
ชิมด้วย
เขามีอันนี้แหละลูกชิ้นเหรอ
ไม่ใช่ กุ้ง
กุ้งเหรอใช่กุ้งนี่นะ
แล้วราดกะทิ
โอ้นี่ราดกะทิมาด้วยนะ
เออราดกะทิมาด้วยกะทิสด
โอ้โหน่ากินมากอะเราเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเราตักแค่ตรง มีราดกระเทิงกะทิมาด้วยโหมีปลาหมึกด้วยอ่ะ
ไม่หอมหมกทะเล
ลอง เอาช่วงนี้ กับกะทิ
ที่จะมารับ
อร่อยอร่อยอันนี้จะเป็นปลาทับทิม3รสนะ ตัวเบ้อเริ่มเลยจัดจานมาอย่างอลังการ
สองอย่างครับ
ลองเทส เอาช่วงนี้นะ ดู
สองอย่าง
น้ำ
หมูครับ
ตักผักเข้าไปด้วย น่ากินมากเอาแล้ว
เรื่องดีเว็บล็อกเนี่ย
อาหารอร่อยนะใช้ได้นะ
อร่อย
ทำดี
น้ำมันจะหวานหวานนิดนึงอ่ะ อร่อยเลยฮะ
นั่นด้วย
กำลังร้อนเลย
อ่ะ
อ่ะก็หลังจากที่เราไปขอเขาสอยมะพร้าวนะคะเขาก็ เราก็แบบว่าเอ้ยสอยเสร็จแล้วก็จ่ายตังค่ามะพร้าวเขาเดี๋ยวเขาจะจัดการเนี่ยนะแล้วก็เอามากินได้เลยก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะสอยมะพร้าวแนะนำว่าให้ ทางพี่ๆที่เขาเป็นคนดูแลที่นี่เนี่ย ให้แบบมาให้เขาคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาสอยเพราะว่าเราจะได้ดูว่าลูกไหนเนี่ยมันใช้ได้ลูกไหนมันใช้ไม่ได้นะคะไม่งั้นบางครั้งเราสอยมามันอาจจะกินไม่ได้ก็ได้นะคะโอเคอันนี้ก็สอยมา4ลูกนะเรียบร้อย โอ้ จัดแบ่งเดี๋ยวลองกินดู นี่
ศิลปะจัดนะ เนี่ย
อร่อยอร่อย
ตัวฝามัน
อร่อยอร่อย ดู น้ำเต็มเลย เป็นไงธรรมชาติธรรมชาติ เที่ยวแบบธรรมชาติ อ่ะทรง
ทำไม เที่ยวแบบธรรมชาติด้วยเหรอ
อะไร
มันเทน้ำมะพร้าวลงปลา
เอาจริงเหรอ
ไอ้เกาลัดน่ะ
น้ำมะพร้าวหกลงปลาเหรอเมื่อกี้
จริงเหรอ
เสียเลย จริงเหรอ
นิดเดียวไม่เหรอ
น้ำมะพร้าวหกลงปลา
ทุ่มอ่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเกาลัดก็ อยู่กับพี่หน่อยนะคะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเกาลัดกินข้าวกินอาหารไปแล้วคืออร่อยมากๆนะพี่หน่อยเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านนะคะเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะ พี่หน่อยคะร้านนี้เนี่ยมีแนวคิดอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วทำขึ้นมาเนี่ยก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาอัมพวานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอัมพวาเนี่ย จะค่อนข้างหาที่ทางที่เป็นสวนๆเป็นอะไรธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงนะครับเราก็เลยโอเคในเมื่อ moment คนไทยเป็นแบบนี้ก็เลยจัด ร้านกลางสวนซะเลยกลางป่าเลยดีกว่าก็ว่าได้นะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามายากมากนะฮะ
ใช่
มายากมากก็เป็น
มายาก
concept ธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงเพราะว่าให้เข้ากับอัมพวานะฮะ ก็จะมีต้นมะพร้าว
เป็น คือมันเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากนะแล้วใครที่แบบสัมมนาหรือทัวร์อะไรอย่างเงี้ยมาลงอ่ะน่าจะชอบมากๆเพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะมีให้ปั่นจักรยานมีพายเรือมีอะไรแบบมากมายเลยนะแบบเรานั่งกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังสามารถไปปั่นจักรยานเดินเล่นอะไรชมสวนได้ด้วยอะค่ะอยากให้พี่เนี่ยแนะนำที่มามากเพราะว่าร้านเนี่ยดีมากแต่คือที่มาเนี่ยมายากจริงๆนะวิธีการมาเนี่ยอธิบายให้ฟังเลย
ครับหลายๆคนก็พูดเหมือนกันเลยนะครับมาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดอะไรถ้าไม่ใช่คนที่นี่จริงๆจะมายากนะครับแต่ว่าเอาง่ายๆเลย ร้านปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นะครับ เข้าไปเลยร่มพร้าวเงาตาลนะครับแล้วก็มาตาม GPS จะง่ายสุดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครคุ้นๆแต่แถวนี้นะครับมาจากอัมพวาจะง่ายนะครับถึงวิ่งมาจากนาเกลือผ่านพระรามสองผ่านนาเกลือมาวิ่งเข้าแม่กลองเลยนะครับเข้าแม่กลองเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยมาถึงอัมพวาเจอก่อนถึงอัมพวาเจอวงเวียนกลางถนนนะครับก็เลี้ยวซ้ายตรงวงเวียนแล้วก็
อ่า
มาเข้าบางแคซอย10นะครับบางแคซอย10นี้ก็จะใกล้ร้านแล้วแล้วก็ จับ GPS มาอีกนิดนึงนะครับต้องอาศัย
อ่า
GPS ง่ายง่ายสุด
อืม
นะครับเพราะว่าถ้ามาแบบ ดูป้ายอาจจะลำบากนิดนึง
อ๋อ
นะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะใครจะมา GPS นะคะ <laughs> เพราะว่าเราเลี้ยวเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นเป็นเอ้ยเป็นป่าเป็นอะไรเอ้ยเรามาถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามามันเป็นร้านอาหารจริงๆค่ะแล้วก็แบบที่นี่เนี่ยบรรยากาศอะไรดีมากอาหารอร่อยมากๆนะคะก็สำหรับวันนี้นะก็แล้วก็ขอบคุณพี่หน่อยมากๆนะคะที่มาพูดนะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะเก่าแล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมนะคะมาเที่ยวร้านนี้มากินร้านนี้กันค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ